เอาล่ะวันนี้มาพบกับคุณยายแกรนนี่แล้วก็เจ้าหมีเย้เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายเจ้าหมีเป็นอะไรอ่ะ
เจ้าหมีอะไรเจ้าหมีไม่สบายอะป่วยหนักมากเลยเนี่ยพูดอะไรก็ไม่ค่อยได้อะยายก็เลยจะมาทำหน้าที่เป็นเนี่ยพิธีกรแทนเจ้าหมีเนี่ย
เจ้าหมีทุกคนให้กำลังใจเจ้าหมีด้วยนะโดยการกดไลค์แล้วก็บอกให้เจ้าหมีหายไวๆนะ
อ่ะ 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 อ่ะ
เอ
หมีป่วยหมีป่วยอ่ะ
อ โอ้โหหมีป่วย
ถ้าหมีป่วยอย่างนี้ต้องกดไลค์ให้หมีหมีจะได้เป็นกำลังใจหมีจะได้หายแล้วก็คอมเมนต์มาให้หน่อยหมีป่วย
แล้วแล้ว แล้วถือปืนทำไมเนี่ย
ถ้าหมีป่วยไงเข้าใจป่ะหมีป่วยดูเสียงนี่เนี่ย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 
โอ้ใจเย็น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 
เสียงแหบขนาดนี้เนี่ยเสียงแหบเข้าใจเปล่าหมีป่วย
นี่ใจเย็นๆนะ เนี่ย
ไม่มีด้วยหมีโดนใช้
ไปละ
นี่นี่
แรงงาน
นี่นี่จะต่อ
หมีโดนพี่
เออ
ทอร์ปิโด
ต่อตอปิโดใช้
ฉันว่า
หา
แรงงาน
นะฉันว่านะให้เจ้าหมีอย่าไปพักผ่อนก่อนดีกว่าเดี๋ยวฉันน่ะจะทำหน้าที่พิธีกรเออ
อ่า ไอ้ไม่พัก นี่พักผ่อนเหรอนี่แน่นี่
อาจะอาจะไปยิงคุณ
ช่วยด้วย
พักผ่อนเหรอ
ยายทำไม
ช่วย
ไม่พักบอกไงว่าจะ
เล่า
ช่วยยายด้วยจะต่อจะพี่โดด้วยยายด้วย
ไม่พัก ป่วยมีก็ใจสู้บอกไว้ก่อนเลย
ทุกคนวันนี้เราจะมาดูนี่กันนี่ตัวนี้สามตัวนี้จะรวมร่างกันน
นี่
โอ้โ
ะ
สามตัวที่จะลงร่างกัน
หสามตัวนี้จะยอมย่างกันนี่นี่นี่ตัวแยกตัวแยกก็คือไท
ใช่ใช่
ตัวแรกตัว
ทัน
คาเมรา
อะไร
CameraMan นั่นเองนี่
และตัวที่สองก็คือ
ไททัน TV Man เย้
และตัวที่สามก็คือ
ไททัน SpeakerMan นี่
เย้ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูการรวมร่างนะดูนะฟิวชั่นวิก
นี่นี่นี่
แสดงเป็นยังไงนะ โอ้โหสุดเท่เลย
ว้า ว
The TRI Titan
เท่สุดๆเล ย
ดีเป็นไง
ยายเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนี่ยว่าเอาจะเอาไอ้สามตัวเนี่ยมารวมกันเนี่ยโอ้โหเท่สุดๆไปเลยระเบิดระเบ้อเลย
ใช่บ้า เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าพลังของมันเนี่ยจะโหดแค่ไหนไปดูกันดีกว่า
ใช่ ไปดูกันเย
ไปดูกันเลยนี่ไปดูกันเลยเย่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 
ไปดูกันเย
อ่ะตัวนี้เจอกับ Skibidi Erectus นะครับไททันนั่นเองดู
ใช
มีส้วมอยู่ข้างบนเลยใช่ไหมคุณยายเห็นมา
่ โอ้ตัวมีส้วมอยู่ข้างบนโอ้เท่มากๆเลยดูดิข้างล่างเนี่ยโอ้โหไปเกาะเหล็กทั้งตัวเลยไม่ธรรมดานะเนี่ยแถมเนี่ยกรงเล็บเนี่ยยังเป็นกรงเล็บสีแดงและเป็นกรงเล็บแบบเลเซอร์ด้วยโอ้โหฉันว่าไม่ธรรมดาแน่นอนงานนี้ละก็สูสีสูสีฉันเชื่อว่ามันต้องสูสีแน่นอน
ใช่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 มีกรงเล็บด้วย ยังไม่ทันสู้กันเลยอ่ะดูซิว่า The TRI Titan เนี่ยจะสู้ได้ไหมไปเลย
ยุยเลยโอ้โห
ไปแล้วอุ้ย
อุ้ยอุ้ยตกแล้วอุ้ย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 
เอาแล้วฟุต อุ้ยจุดจุดจุดเออจุดจุด
ไปไฟแล้วอุ้ยอุ้ยตีแล้วอุ้ยตกโอ้โห
ไฟกันแล้วไฟตีตีด้วยกรงเล็บ
โอ้โหโอ้โห
ฟึบฟึบคุณยาย
อุ้ยจะตายไหมใครใครจะรอดใครจะรอดเอ
อู้โอ้ เรียบร้อย
อโอ้โห
เป็นไงล่ะโหดไหมล่ะ
ตายซะตายซะกระจอกก็ให้มันรู้ไปเลยตายซะนี่
ไม่น่าเชื่อ
โอ้โห
แน่
ยังไม่หยุดซ่าอีกเจ้าหมี
ป่วยแล้วก็ยังซ่าบอกไว้ก่อนเลยนี่
อ๋อเมื่อกี้อ่ะตัวเดียวใช่ไหมสู้ไม่ไหวครั้งนี้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ให้มาสองตัวเลยอ่
ใช่ใช่
โอ้โหนี่ก็
า
เจ้ากาก
นี่
คือ Skibidi Toilet เทสลานั่นเองเป็นไอ้เจ้าด็อกเตอร์เนี่ยดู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 
ลุมกากลุม กากลุมนี่กากลุม พวกแกพวกแกมันกากลุมไอ้พวกขี้ลมหมาโม ขี้ลม
นี่เจ้าหมี
ลมลมเก่งจริงๆเลยอะไรฮะ
คือมันอาจจะโหดก็ได้ไงก็เลยต้องลุมไง
ไม่ได้โหดได้ยังไงมันลุมฮะลุมก็แปลว่าโหดแล้วเข้าใจเปล่านี่แกถึงฉันจะเป็นง่อยอะนะแต่ฉันก็ไม่อยู่ซ่าหรอกบอกไว้ก่อนเลย
อ่า มาดูกันพวกเราหลบจากสนามเร็วเดี๋ยวจะโดน
เอาแล้ววิ่ง
เร็ว
ลูกหลงนะ
แล้ววิ่งมีวิ่ง
ลูกหลงลูกหลงลูกหลงหลบก่อน
มีวิ่ง
หนี
หลบก่อน
มีวิ่งมีวิ่ง
ก่อนหนีก่อนดูบีดีครับบีดี
ยายยายหลบแล้วยายหลบแล้วยายหลบแล้วอยู่ตรงนี้
มีวิ่ง
อ่า
แหละ
มีวิ่ง
พร้อมแล้วก็ลุยเลยสองลุมหนึ่งนะครับโอ้
โอ้โห
พุ่งไปเลย
เท่มากๆเลยพุ่งหลาวเลยเนี่ย
เอาแล้ว
กระโดดไป
เนี่ยโอ้
เอาแล้ว
เลยนี่ไง
ปุ๊บนี่บินหลบบินหลบได้
โหยิงเลเซอร์ด้วย
อย่าไปยอมหมอนี่ไง
บินหลบได้นี่ ฉอหน้าไปหนึ่งที
ปักไส้เลยนี่ไง
ฉอหน้าไปหนึ่งที
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนพลังไฟฟ้าเดียวโดนพลัง
ถอดหน้าเลยนี่ไง
ตูม
ไฟฟ้าเดียว
นี
เอาเหรอ่อุ้ยมาดูกันว่าใครจะชนะนะครับ
พลังไฟฟ้าของเทสลา
นี่ไง
อ่า
โดนกัดโดนทีวีโดนกัด
นี่
เรียบร้อยเทสลาไป
ไป
บินไปแล้วตัวหนึ่งบินไป
แล้ว
เรียบร้อย
แล้วสองตัว ต้มน้ำหน้า
โอ้โห ขนาดลมยังไม่ชนะเลยอ่ะ
มันจะมันจะได้ได้ไงมันมีตั้งสามตัวรวมกัน
ใช่
<laughs>
โหดเวอร์เกินใครจะไปชนะและโค่นได้เนี่ย
ไอ้ มันมี มันมีสามตัวรวมกันมันจะไปชนะได้ไงมันมาแค่สองตัว
ก็ ใช่ก็เก่งไหมล่ะอ่า อ่ะครั้งนี้เนี่ยให้เป็นกองทัพแก๊ง skibidi เลยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมคุณยาย
คนบอกไว้ก่อน
นี่ครับมีบอสจีแมนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับมาดูกันว่า
หมีเมืองชน
เดอะไทนะครับไททันจะสู้ได้ไหมพร้อมแล้วก็
หมีเมืองชน
บีเพียงชนหลบเร็วเจ้าหมี
ชลบุรีอ่ะไปช่วยด้ว้ย
ไปแล ว
ไปไป
เร็วหลบแล้ว
หลบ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 แอะ
นี่ฟึบอุ้ยยิงเลเซอร์ไปหนึ่งทีตึ๊บเอาเจ้าหมีเออเจ้าหมี
แอะ
ช่วยเจ้าหมีช่วยเจ้าหมี
เจ้าหมีโดนไปแล้วเจ้าหมีโดนเจ้าหมีตกวิวแชร์
เจ้าหมี
ออกวีแชร์ตาย
อ้าวหันมาอีกที skibidi หายไปแล้วอะคุณยาย
ยายจะบอกให้ยายให้นะเออเมื่อกี้เนี่ยไอ้เจ้าไททันทีวีเนี่ยมันตบพวก skibidi ทีเดียวนะตายเรียบเป็นฝูงเลยก็เจ้าหมีอะไปอยู่ในตรงกลางอะมันก็เลยวิ่งไปตู้เป็นยุงหลงระเบิดเป็นโกโก้เลยอะ
แล้วทำไมต้องมาตบหมี
นี่ครับ The TRI Titan นะครับโหดมากๆไม่รู้ว่า The T หรือ Tri นะครับเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าอ่านผิดหรือเปล่าโอ้โหนี่มันแก๊งล็อกเก็ตชัดๆเลยโอ้จำนวนมหาศาลมากๆเลยคุณยายแกรนดี้พร้อมกับบอสจีแมนร่างอัปเกรดนี
โอ้ เยอะมากเลย โอ้โหมีปืนติดมาด้วยนี่นี่นี่จอจอจอปิโดจอจอจอปิโดฝั่งนี้เนี่ย
่
Skibidi Toilet มันติดปืนกันทั้งนั้นเลย
ว่าแต่
แล้วโอ้โห อ่ะ
เจ้าหมีแกไม่ไปเกิดเหรอเนี่ย
เจ้าหมีไปยมมาโยกแย่วจะจ่าจะพี่โย อื
โอ้ไม่เป็นไรก็ยังล้มสู้กันได้อยู่อะลองดูนะครับว่าการสู้ระยะไกล
อจริงๆ
skibidi จะชนะไหมพร้อมแล้วก็เริ่มเลย
ดุยเอ้ยโอ้โห
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งเป็นจรวดเลยเมื่อกี้เมื่อกี้โอ้โหเดี๋ยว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 วิ่งแบบจรวดโอ้ยิงเลเซอร์
วิ่งไปแบบ ปึ๊บ ปึ๊บ ฉีดฉีดฉีดจุด
โอ้ จีโอ้จัดการไปได้แล้วหนึ่งตัว
โอ้ยโอ้ยฟืดตี
ตีเลยมันตีโอ้จัดการได้หมดแล้วโอ้โหบาซูก้าไปหมดแล้วเจ้าเจ้าอือนี่แน่
แต่จีแมนเนียนมากอยู่ระยะไกลยิงนั่นน่ะ
อีโอ้โหจีแมนจีแมนจีแมนโอ้โหจีแมนเจ้าเง่มากเลยนะเนี่ยเฮ้ย
ดูเจอยิงเจอยิงกลับเจอยิงกลับแล้วก็บิน
นี่แน่ วิ่งวิ่งไปไฟแล้วอือ
ฟืบ
นี่แน่เอามาดูกันว่าจะสามารถเอาชนะได้ไหม
แล้วก็ฟาดไปหนึ่งที อุ้ยอุ้ยจีแมนถอยหลังจีแมนถอยหลังจี
จะชี้จีแมนบินหนี จีแมนบินหนีจีแมนบินหนีมาดูว่าจะชนะไหมเอาละครับจีแมนจีแมนจีแมนเอาคอกระแทกเออจีแมนไม่น่ารอดแล้วจีแมน
ฟืบฟืบยังไง ฟืบ โอ้ โอ้ยฟืด นี่แน่ นี่เจอกระแทกกลับฮึด
จีแมน นี่แน่เออโอ้โห
เรียบร้อย โอ พี สุดๆนะครับตัวนี้เป็นไงร่างแบบว่าฟิวชั่นกันอ่า
เอ อไม่น่าเชื่อเลยนี่ขนาด skibidi toilet ก็ใช้ปงใช้ปืนกันแบบเยะเทะไปหมดเลยยังต้านทานไหวอะคิดดูสิโอ้โหจะโหดเกินเบอร์เกินไปแล้วนะเนี่ย
เอาละครั้งนี้เนี่ยเราจะปะทะอย่างละสิบตัวนะครับรวมเป็นทั้งหมดสามสิบตัวนั่นเอง
โอ
มีพวก rocket ด้วยแล้วก็พวกใบเลื่อยทั้งหลายนะครับก็คุณยายแกรนดี้คิดว่าไงจะชนะไหมเจ้าพวก
้
skibidi
ฉันว่านะรอบนี้นะเจ้าที่หรือไทยไททันเนี่ยไม่น่าจะต้านทานไหวอาจจะแพ้รอบนี้ได้ก็เป็นได้เลยนะ
อ่า อ๋อไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าสู้ตัวพวกนี้ได้นะถือว่า โอ พี สุดๆนะครับมาลองดูกันไหมคุณยายแกรนนี่
อ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยเดี๋ยวยายจะเปิดแล้วนะสามสองหนึ่งลุยโอ้โห
อ่า โอ้ว้าวเอาแล้วตูมยังต้านได้อยู่
โอ้โห โอ้โห
อลังการ
โอ้โหมามามาเป็นฝูงเลยเออมาเป็นฝูง
ฮึด ฮึดฮึดนี่เอาไงเอาไงชืด
เออมาดูกันว่าโอ้ยต่อแถวกันพ่นไฟโอ้ยเรียบร้อยไปแล้ว
โอ้โห อุ้ยพ่นไฟก็
โอ้พ่นไฟมาดูชนะไหม
พ่นไฟก็
เออเอ
เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่นะครับตอนนี้ไงล่ะ
อ โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยนี่ขนาดตั้งสามสิบตัวแล้วนะและแต่ละตัวอาวุธก็ไม่ธรรมดามีทั้งพ่นไฟมีทั้ง rocket เนี่ยนะแล้วก็มีใบเลื่อยอีกโอ้โหยังเป๊ะเลย
ไงล่ะ
อือ
ฮ่าฮ่าฉันให้พวกแกลุมเลยเจ้าสามตัวสามหน่อนั่นยังไงก็สู้พลังฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันคือเทพไงล่ะโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้
เอ๊ะมาดูพลังยายแล้วกันยายเป็น speaker
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อน เอ้ยเจอเจอ
โอ้โห ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่ปล่อยเลเซอร์ปล่อยเลเซอร์ใส่
ไอ้ยิงเลเซอร์ใส่ยายเหรอ
เฮ้ยชึดนี่แหละนี่นี่
นี่แน่ ไอ้ไอ้นี่แน่เออเดี๋ยวดูพลังยายก่อนจิ๊บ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 
ยังไงก็ลุมไม่ชนะฉันหรอก โอ้โห มาเอ
เป็นไงล่ะ
อนี่เลเซอร์ไปก่อนโอ้ยบินวันเลยเหรอ
นี่แน่ เป็นไงล่ะ
นี่เจ้าคอนเจ้าคอน
ไม่สามารถเอาชนะฉันได้หรอก
เจ้าเอาตีกันเองแล้วตีกันเองแล้ว
จัดการเลยจัดการ
ตีชืด
จัดการ
ว้าว
เอ้า
เอางี้เลยเหรอ
ทีวีแมนไปแล้ เฮ้ย โยนฉันไปแล้วหนึ่งแกอย่ายุ่งอ้า
TV Man ไปก่อนแล้ว ดี ดีนะฉันว่านะโดน damage พวกเดียวกันเองแน่เลยฮ่าฮ่า นี่แหละคือแผนของฉันให้ตีกันเองไม่โดนหรอกมาเจ้าคาเมราจะโดนกับฉันเหรอขอนแกแรงแค่ไหนเจอมือฉันจกไปหน่อยพืดพืดโอ้บินไปนู่นแล้วฟืบกระโดดเลเซอร์โอ้โหอยากจะเล่นเกมแบบว่าเกมหุ่นยนต์กันดั้มอะไรอย่างนี้เลยทุกคนดูชืบลงมาโดนกันมามาเอามือตีนี่แหละนี่แหละนี่แหละฉันชนะแน่นอนฟึบฟึบจบคาเมราอุ้ยกระโดดหนีจับมันไว้จึ๊บอุ้ยปล่อยค้อนไฟ โอ้โหดแค่ไหนแกรนดี้ฟึบดูพลังความโหดของฉัน
เฮ้ยมันใกล้จะตายแล้วมั้งมันน่าจะใกล้ตายแล้วแหละเอ้ยตีมันตีมันนี
จึ๊บ ดีแน่่
โอ
เป็นไงฉันโหดไหม้ล่ะอ่า
นี่นี่นี่กระจอกจะพี่โดนนายจะแข็งแกร่งไปไหนเนี่ยฮะขนาดอัปเกรดสามตัวยังสู้ไม่ไหวเลย
นี่เดี๋ยวดูนะเหยียบ แบะ
เดี๋ยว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 ต่อจะพี่โดอย่าทำร้ายเจ้าหมี
อ่าอ่า อ่า
จะเอาใช่ไหมถ้าทำร้ายเจ้าหมีของฉันละก็แกเจอฉันแน่
ไป อ่า อะไร ไปด้วย
โอ้ my
พี่ต่อ
นี่แน่
god
รังแกหมี
นี่ไงโอ้โห
เดี๋ยว
ช่วยด้วยพี่ต่อรังแกหมีหมีไม่
นี่แน่
อ๋อ
สบายพี่ต่อก็มารังแก
อย่าอย่าทำร้ายเจ้าหมีนะ
นี่มันตายไปแล้วเจ้าหมีเนี่ยดูโลก
ช่วยด้วยหมี
เดี๋ยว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 
ช่วยหมีด้วยแฟนคลับช่วยด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวฉันฉันยกเจ้าหมีไม่ได้งั้นงั้นไปละยายนั่งรถเข็นหนีแล้วช่วยยายด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยแกนี่เอารถเข็นหนีไป
ฉันฉันหลอกแล้วออกละ
ช่วยด้วย
ยายไปแล้วไม่เอาแล้ว
เอา
ช่วยหมีด้วยช่วยด้วยพี่ต่อใจร้ายคุณยายแกนี่ใจดำรังแกหมี
เอาเดี๋ยว ปิดคลิปให้หน่อยสิ
ของ ช่วยด้วยถ้าใครชอบคลิปนี้ใครรักหมีก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาว่าพี่ต่อรังแกหมีคุณยายแย่งวิวแชร์หมี
เดี๋ยว
คุณยายแย่งวิวแชร์หมี
โอ้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
นิสัยไม่ดี